ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการสมัครบัญชีผู้ใช้งานนะครับ ในบทบาทของนักการศึกษา ในเว็บไซต์ของ Scratch ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูก็เข้าไปที่เว็บเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Scratch นะครับ ดอท mit ดอท edu นะครับ พอเข้ามานะครับครูก็จะเจอกับ หน้าต่างของเว็บไซต์ Scratch แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ไปคลิกที่ for educator นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ครับ ถัดมานะครับ ก็ไปคลิกที่ teacher account นะครับตรงนี้นะครับ teacher account นะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่ request account ตรงนี้นะครับ ก็ไปเลยนะครับ ก็จะปรากฏกับหน้าต่างให้กรอกชื่อ ผู้ใช้นะครับ ก็คือ username นะครับ ที่เราจะใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ username ตัวนี้จะต้องไม่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ สมมติว่าถ้าผมกรอกชื่อ ที่ มีคนใช้ไปแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งนะครับว่าซ้ำให้ให้เปลี่ยนนะครับ จากนั้นก็ ใส่ password นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอักษรหรือตัวเลขก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก next step นะครับ จากนั้น นะครับ ระบบก็จะให้กรอก ข้อมูลส่วนตัวนะครับ เดือนเกิดครับ ปีคศนะครับ ปีคศที่เกิด แล้วก็เพศนะครับ แล้วก็เลือกประเทศนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกไทยแลนด์นะครับ อ่ะ จากนั้นก็คลิกที่ next step นะครับ อ่ะ แล้วก็ระบบจะให้กรอกชื่อ first name last name นะครับ ชื่อ นะครับ แล้วก็คลิกที่ next step นะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรนะครับ อ่า เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ คลิกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ next step ครับ อ่า ถัดมานะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับองค์กร นะครับ เพราะว่าเราสมัครในบัญชีของนักการศึกษานะครับ ที่เป็นครูนะครับ อันนี้ผมก็จะกรอกชื่อโรงเรียนนะครับ แล้วก็ บทบาทของเรานะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็น teacher นะครับ teacher แล้วก็ประเภทขององค์กรนะครับ อันนี้ก็เลือกตามประเภทขององค์กรของตัวเองนะครับ ข้างล่างสุดก็จะเป็นเว็บไซต์ อันนี้กรอกไม่กรอกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ next step นะครับ อ่า จากนั้นก็จะให้กรอกที่อยู่นะครับ ที่อยู่อ่าอันนี้ก็กรอกที่อยู่ ตัวเองนะครับ นี่ก็จะเป็นจังหวัดนะครับ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตรงที่อยู่ แล้วก็เสร็จแล้วก็คลิกที่ next step ครับ จากนั้นก็จะ ระบบก็จะให้กรอกแผนการใช้ Scratch ในองค์กรนะครับ อันนี้คุณครูก็ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับที่ที่คุณครูต้องการจะกรอกเป็นเป็นแผนการใช้งานนะครับ แล้วก็คลิกที่ next step นะครับ แล้วก็ระบบจะให้กรอกอีเมลนะครับ อันนี้จะเป็นอีเมลที่ทางระบบจะส่งมา ยืนยันนะครับ ส่งมาที่อีเมลนะครับ กรอกอีเมลสองครั้งนะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก next step นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะ แจ้ง นะครับ confirm มาที่อีเมลของเรานะครับ ตัวนี้ก็รอ นะครับว่า ระบบจะแจ้งเข้ามานะครับนี่ผมลองไปดูที่อีเมลนะครับ ลองจดหมาย นะครับอ่ามาแล้วนะครับ อ่า final step confirm your Scratch teacher account นะครับ ก็คลิกเข้าไปเพื่อที่จะ กด confirm my email address ตรงนี้นะครับ อ่า คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเปิดแท็บเว็บของ Scratch ขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นก็คลิกที่โอเค let's go ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นคุณครูก็จะเห็นโปรไฟล์ของตัวเองตรงนี้นะครับ ก็คลิกดูว่า ดูโปรไฟล์ก่อนก็ได้นะครับ โปรไฟล์ตรงนี้ก็จะเป็น teacher account นะครับก็สามารถไปเปลี่ยน ข้อมูลพื้นฐานเปลี่ยนรูปอะไรได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปสร้างห้องเรียนนะครับ ก่อนที่คุณครูจะสร้างห้องเรียนได้นะครับ ตอนนี้ ระบบยังไม่ยังไม่อนุมัตินะครับ ยังไม่อนุมัติ ก็ต้องรอรออีเมล มา ส่งเข้ามาเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีเมลนะครับ ถึงจะสามารถที่จะ ใช้ บัญชีที่เป็นบทบาทของนักการศึกษาได้นะครับ เดี๋ยวเรา รออีเมลสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อใน ช่วงหลังจากนี้นะครับ มาแล้วครับ โอ้รวดเร็วมากเลย ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ เราจะมีอยู่ทั้งหมดสามฉบับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีเมล ครับ แจ้งเราฉบับที่สองนะครับ อ่าทีนี้พอเรามาเช็คอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเจออีเมลฉบับที่สามนะครับ อ่าอีเมลฉบับที่สามนะครับ ปึ๊บคลิกเข้ามานะครับ อันนี้ก็คุณครูก็สามารถที่จะใช้งานบัญชีตัวนี้ได้แล้วนะครับ สามารถสร้างห้องเรียนได้นะครับสมมติว่าผมมา refresh ดูนะครับอ่าโอเคนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะสร้างห้องเรียนได้แล้วนะครับ อันนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ บัญชีผู้ใช้งาน นักการศึกษานะครับ บัญชีที่เป็น Teacher นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ